สวัสดีครับ สวัสดี FC เบนซ์นาทีบาปทุกท่านเลยนะครับผม ตัวเน้นเมื่อคืนอย่างโอลิมปิกบาร์เซยนะครับผมหวานเจี๊ยบ ตัว V อย่างเบนฟอร์ดหวานเจี๊ยบ จุดโครงการ 3 โครงการ 4 ในกลุ่มนะครับ แตกแบบละเอียดหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมเลยครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเข้ามาหวานเจี๊ยบในกลุ่มแบบนี้กับเบนซ์นาทีบาปนะครับผม เข้ากลุ่มมาได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปนะครับคลิกลิงก์มีทางเข้าอยู่นะครับผม หรือ add ไลน์มาได้ที่ @bz911 นะครับ @bz911 นะครับผมวิเคราะห์นาทีต่อนาทีวันนี้นะครับผมไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเลยนะครับผมระหว่าง ซัสเซาโลนะครับผมพบกับลาซิโอนะครับผมเจ้าบ้านซัสเซาโลนะครับผมผลงานในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าดู drop ลงไปมากเลยนะครับ เกมในลีก 6 เกมหลังสุดนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับผมเป็นการเสมอ 1 และก็แพ้ไปถึง 5 เกมเลยนะครับส่วนทีมเยือนลาซิโอนะครับผมอินซีฟ้าขาวลาซิโอฟอร์มก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับในช่วงหลังฟอร์มดู drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับเพราะเกมในลีก 6 เกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ถึง 3 เกมนะครับกับเลกกำแพงวันนี้เปิดมาให้ที่ลาซิโอต่อที่ปอปาตากลมนะครับวันนี้เบนซ์นาทีบาปมองไปที่ลาซิโอโกโกชัยแน่นอนนะครับผมพอดูรูปเกมแล้ว ยังพอมีทรงกว่าเจ้าบ้านเยอะนะครับ1ตัวนะครับผม1ตัวที่เบนซ์นาทีบาปอยากให้เพื่อนๆเลือกเชียร์วันนี้มองไปที่ลาซิโอโกโกแน่นอนนะครับผมส่วนใครนะครับส่วนใครอยากได้ชุดอัลบั้ม3อัลบั้ม4นะครับผม เบนซ์นาทีบาปจะให้ไว้เฉพาะในกลุ่มนะครับสำหรับสายนักลงทุน ที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับผมไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับมีทางเข้าอยู่นะครับหรือ add ไลน์มาได้ที่ @bz911 นะครับตัว at ตัว B ตัว Z 911 นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับผม